เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง SHERBET FUNNY แล้วนะ น้องเฌอเบ็ทเพิ่งเลิกเรียนนะครับ รอนานแล้วก็หงุดหงิดมากเลยนะครับ น้องเฌอเบ็ทคะยังหงุดหงิดไปเลยนะครับ เพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีเค้กไอติม มาให้น้องเฌอเบ็ทด้วยดีใจไหมคะ
ดีใจว่าเกินหนูค่ะ
วันเกิดหนูที่ไหนอันนี้เป็นเค้กแบบเค้กช่องหนูเลยนะรู้ไหม เค้กช่อง SHERBET FUNNY นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้ววันนี้เราจะให้ใครกินเค้กบ้างครับ
ก็ให้เพื่อนๆของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ ในหมู่บ้าน
เหรอให้ออมเล็ตกินด้วยไหมครับ
หนูให้
ให้ให้พี่ออมเล็ตกินได้ไหม
อยาก
อ่าเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูนะครับ ว่าเค้กจะน่ากินแค่ไหนแล้วแล้วเป็นเค้กอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่าขอบคุณที่ติดตามช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะครับ เราก็จะเพิ่มยอด sub ไปด้วยกันช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับ เจอกันที่บ้านนะครับบ๊ายบาย โอ้ย สวัสดีครับเด
ส็วัสดีค่ะ
กๆนี่นั่งรออะไรกันครับเนี่ย รออะไรเนี่ย
เฌอเบ็ทบอกว่าจะให้เอาเค้กมาค่ะ
เค้กอะไรเหรอ มีเค้กมาแบ่งเพื่อนๆเหรอใช่ไหมโอ้ถือช้อนกันลอยนะมา ทุกคนไปดูน้องเฌอเบ็ทกัน โอ้ น้องเฌอเบ็ทมาแล้ว ถืออะไรมา อุ้ยอุ้ยเค้กอะไรไม่รู้อ่ะวางให้พี่ๆกินแล้ว อ้าวแม่อูจัดการให้เด็กๆหน่อยครับผม โอ้โห วันนี้นะครับ น้องเฌอเบ็ทมีเค้กมาแบ่งเพื่อนๆด้วยนะ เพื่อนๆก็มาลุมล้อมกันเลยนะครับ
แล้วเพื่อนๆกินข้าวกันหมดทุกคนหรือยังคะ
กินหมดแล้วค่ะ
อ่ากินข้าวแล้ว
ตาม
กินข้าวกับส้มตำด้วยโอ้โห
ออมเล็ตกินปลา
ปลาทูกินแล้วบำรุงสมอง ตาตังกินข้าวกับอะไรคะ กินไข่ต้นน้ำกินข้าวยังครับ เอาหันหน้ามาสิมาคุยกันก่อน อ่าเฌอเบ็ทแบ่งพี่ต้นน้ำไหม
เอาลูกตา
เอ้ยอะไรอ่ะไหนขอดูหน่อยได้ไหมอุ้ยขอลุ้นหน่อย
รถอะไรอ่ะมันไม่ได้นะ
ไหนขอดูหน่อยสิขอดูหน่อย โอ้ยสวยจังเลยอย่าเพิ่งลูกเดี๋ยวพ่อขอดูก่อนสิ
เชอร์เบต
เดี๋ยวรอก่อนลูกถอยหลังไปถอยหลังทุกคนถอยหลังไปลูกถอยหลังไป
ไหนไหนขอดูหน่อยขอ ถอยหลังก่อนลูกไหนขอดูโอ้โหนี่เค้กอะไรคะเนี่ย
เชอร์เบต
อ๋อ อ่ะเด็กๆทุกคนอยากกินกันหรือยังครับ อ่าบอกก่อนว่าเค้กชื่ออะไรครับ
เชอร์เบตฟันนี่
เอ๊ดีใจไหมเอากินกันเลยโอ้โห
ค่ะ
ข้าวออมเล็ต
ตั้งถอยหลังมาลูก
โอ้เป็ดไซเลนเฮดตาโตอ้าวมันเป็นเค้กไอติมนะครับอร่อยมากของไดรี่ควีนนะวันนี้ก็ ซื้อมาแบ่งเด็กๆกันนะครับเด็กๆที่หมู่บ้านนะ น้องเฌอเบ็ทก็จะได้รู้จักอันนี้เค้กใครคะเนี่ยเค้กเฌอเบ็ทหรือเปล่า เค้กเฌอเบ็ทโอ้โหไม่ไม่ฟังพ่อเอ็มเลยนะครับเค้กเฌอเบ็ทนะมาแบ่งเพื่อนๆในหมู่บ้านกินกันอย่างอร่อยอร่อยนะอร่อยไหมครับแม่โอ
อร่อยค่ะ
อ่า
อันนี้เนี่ย
โอ้เด็กๆก็กินเค้กไอติมมันอย่างอร่อยอร่อยครับโอ้โห เอาแบ่งต้นน้ำแทรกเข้ามาหน่อยเร็วเบียดเบียดเบียดต้นน้ำเข้ามาหน่อยเร็ว
ทำให้ทำให้ เดี๋ยวเบ็ดมาเถอะมา
ไอ้โห
ฝากกันน้ำดิ
ต้นน้ำมาลูก
เด็กๆเขากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ
ต้นน้ำครับทำไมไม่ให้
นี่
เด็กใหญ่
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เด็กๆแต่ละคนกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรสชาติของเค้กนะครับ
ให้น้องเอาดีก่อนออมเล็ต
ต้นน้ำครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไร
อร่อย
อร่อยนะครับโอ้โหอร่อยเลยหวานไหมหวานไหม
หวาน
หวานนะหวานกำลังดีเลยใช่ไหมอ่านี่คือความเห็นของต้นน้ำนะครับอ่าต่างๆเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับผมอ่า
ชอบกินเค้กไอติม
เออ อ๋อไม่ชอบกินเค้กขนมปังชอบกินเค้กไอติมใช่ไหมครับอ๋อกินให้อร่อยนะครับเฌอเบ็ทเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับโอ้อร่อยนะโอ
แล้วดูขาเราด้วยดิ
้
ดู
ออดี้ครับเป็นยังไงครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ตังดูลูกเท้า
อ้าไม่ตอบออดี้ขี้เขินจังเลยเนี่ยโอ้โหกล้าแสดงออกดีๆเหมือนเต้นนะลูกนะ
เท้า
อ่ะออมเล็ตเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยข้างในเป็นช็อกโกแลต
ข้างในมีช็อกโกแลตด้วยเหรอโอ้โห
ดูปากสิคะบ้าเอง
ใช้มือใช้มือลูก
ปากเละหมดแล้วครับทุกคนนะครับโอ้โหกิน
เลี้ยงลูกเท้า
กินกันเลยกินกันให้อร่อยนะครับผมโอเคนะก็ สนุกสนานนะครับเด็กๆก็มากินเค้กกันเค้กวันเกิดเอ้ยไม่ใช่เค้กวันเกิดดิเค้กไอติมที่ไม่ใช่วันเกิดใครแต่อยากให้เด็กๆได้กินกันอย่างอร่อยๆนะครับใครที่ชอบคลิป SHERBET FUNNY ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับจะได้แจ้งเตือนกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง SHERBET FUNNY นะครับมันเป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทจะได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปตามรอยพี่ออมเล็ตนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ